แล้วเราก็ทานไปนะคะกับเมนูยำมะม่วงนะคะยำมะม่วงปลากระพงไก่ย่างนมสดนะคะ ร้านขนมหม้อแกงนะคะ เมนูในร้านเรานะคะยังมีในของ ข้าวคลุกกะปิอันนี้เป็นร้านสมาชิกใหม่ คุยข้ามไปนิดมินไอซ์ย่างนะคะ แซลมอนย่างลูกชิ้นเนื้อปิ้งนะคะแล้วก็ชาชักยาหล่อชาชักแซ่บประเทศที่นะคะ เย็นๆชื่นใจ นะคะถัดไปถัดกรือเซะนะคะบน ลานนะคะ นะคะแล้วต่อจากนั้นเราจะไปต่อกันที่ที่ชายหาดวาสุกรีสายบุรีทุกงานที่